วันที่ 2 กันยายน 2566 เวลา 14 นาฬิกา นายอภิชัย เอกวนากุล รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พร้อมด้วยนางดาวรุ่ง ใจจริง ผู้อำนวยการกองอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน นายสมชาย เก้าเอี้ยน ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 7 นายวิษณุ แจ้งใจ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 10 นายขยาย ทองหนูนุ้ย ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 ผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการศูนย์ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมทช. ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และชี้แจง โครงการปลูกป่าชายเลนเพื่อประโยชน์จากคาร์บอนเครดิต และป่าชายเลนสำหรับชุมชน ณ มูลนิธิอันดามัน อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ในโอกาสนี้ รักษาการอธิบดีได้พบปะพูดคุย และร่วมชี้แจงทำความเข้าใจในโครงการปลูกป่าชายเลนเพื่อประโยชน์จากคาร์บอนเครดิต และป่าชายเลนสำหรับชุมชน โดยมีนายสมบูรณ์ ตำแหน่ง ประธานคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชน ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น กลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์ กลุ่มอนุรักษ์ชุมชน คณะกรรมการป่าชายเลนสำหรับชุมชน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรัง พังงา กระบี่ และสตูล เข้าร่วมรับฟังการชี้แจงข้อมูล ถึงขั้นตอนในการจัดทำโครงการป่าชายเลนสำหรับชุมชน รวมถึงขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการปลูกป่าชายเลนเพื่อประโยชน์จากคาร์บอนเครดิต และป่าชายเลนสำหรับชุมชน ทั้งนี้ในที่ประชุมได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสร้างความรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตลอดจนรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุม เพื่อสร้างความเข้าใจในการเข้าร่วมโครงการปลูกป่าชายเลนเพื่อประโยชน์จากคาร์บอนเครดิต และป่าชายเลนสำหรับชุมชนต่อไป